มาดูนะคะว่าริบบิ้นชาลีมีสีไหนบ้างนะคะ เริ่มจากสีนี้ก่อนนะคะ เป็นสีด่างๆแบบนี้นะคะ ชมพูนะคะ ราคาก็จะแพงกว่านะคะ ราคาก็จะแพงกว่าที่จะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ ว่าแน่นขนาดไหน วิธีการขยายพันธุ์คือ ตัดกิ่งเล็กๆนะคะ แล้วก็ไปปักชำให้ถี่ๆเลยนะคะ เป็นไม้แดดนะคะ ชอบแดดนะคะ มาดูสีที่สองค่ะ นี่คือสี อันนี้ถือว่าเป็นสีเขียวนะคะ ราคาก็จะถูกลงนะคะ อันนี้กิ่งใหญ่เลยนะคะ ที่จะเอามาปักชำ แล้วก็ขอบใบก็จะด่างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูลักษณะใบนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ ไปดูสีที่สามค่ะ สีที่สามเขาเรียกว่าเป็นสีใบเหลืองนะคะ ให้ดูลักษณะใบนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ใต้ใบก็จะออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ด่างเหลือง แน่นมาก ตอนนี้ถ้าแน่นขนาดนี้นะคะ ก็ แยกกระถางได้แล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นใหม่เรื่อยๆนะคะ สวยไปอีกแบบนะคะ สามารถจะตกแต่งแบบนี้ก็คือเอาห้อยไว้แล้วก็โชว์นะคะ